ครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง แกงไอ้นี่พี่น้อง ได้แกงไก่ แกงไอ้พวงไข่พี่น้องนี่ พวงไข่นะครับ แล้วก็หมกหน่อไม้ ได้หมกหน่อไม้มากินนำ มันก็ได้ไข่นี่ พวงไข่พี่น้อง พวงไข่ แล้วก็หมกหน่อไม้นี่พี่น้อง หมกหน่อไม้ พวงไข่ ข้าวเหนียว 10 บาทคือเก่า ปันกันลูก เอาลูกเอา แล้วย่อ มา มา พ่อขอพวงไข่แล้วนะ พี่น้องเบิ่งพวงไข่พี่น้องเอ้ย มา ซดน้ำมันฮ้อน
ไข่อะไร
อันนี้เขาซื้อมาเด้พี่น้อง เอา หนึ่ง สอง สาม ลงท้อง นี่ผักกระเดาพี่น้อง นี่ผักกระเดาครับ กินใกล้ไมค์จะมีเสียงจ๊อบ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 ใกล้ไมค์
โอ้โห ผัก
ผักกระเดากับแซ่บนะ ขยับมาอีก ขยับดากเข้ามาดิ เออ หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้ แซ่บๆ คุยหมกหน่อไม้ ผักเฮาคือเก่า ผักสลัดกรอบๆ กินกับหยังก็ได้พี่น้อง กินกับไข่ไหม พวงไข่ไหม อร่อยนะ เอาไหม รายการพี่น้องซื้อเข้ามานี่ 30 บาท
ไอตัวเด่นสุดคืออันเนี้ยนะเนี่ย
ฮะ
ไอตัวเด่นสุดในเนี่ย
ไม่อร่อยเหรอ
เนี่ยเด่นสุด
ผักกระเดานะ ผักกระเดาของเฮา ผักกระเดาก็ซื้อ 10 บาท รายการเนาะ แซ่บลูกเนาะ น้อง ตอนนี้ ตอนใหญ่ๆ <coughs> แกงพวงไข่ไก่
เนาะ
โอ้ ลูกชายหิวข้าว มาแต่โรงเรียน ใส่กล้องหน่อย ดูใส่กล้องหน่อย ได้การ เพิ่นมักกินไอ้หมกหน่อไม้พี่น้อง ใช่ คุยคำใหญ่ๆ ให้มันหมด <laughs> หมกหน่อไม้ ผักหลายขนาดนี้ ข้าว 10 บาทหมดพี่น้อง กินกันสองพ่อลูก ได้การ วันนี้กินข้าวกับอะไรไปโรงเรียน
หืม ต้มจืด
ต้มจืด ไม่เหมือนอีสานอาหารบ้านเราเนาะ
มันโคตรจืด
มักกินสะเดาพี่น้อง
เข้าเลย
หมด ข้าว 10 บาทกินหมด ใส่ของ กินเลย กินหมดเลย โอเคพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เพื่อกินข้าวหมดแล้ว